สวัสดีค่ะทุกๆคนลูกตาวนะคะ นักศึกษานิติศาสตร์บัณฑิตนะคะ ภาคปกตินอกเวลานะคะ รุ่น 66 นะคะ วันนี้ค่ะก็จะมาแนะนำนะคะ ในส่วนของการเรียนการสอนแล้วก็หลักสูตรที่โรงเรียนกฎหมายและการเมืองนะคะ มหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ ตาวนะคะเพิ่งเข้ามาเรียนได้ประมาณ 2 เทอมแล้วนะคะ บอกก่อนเลยว่าปกตินะคะทำอาชีพเป็นพยาบาลนะแต่มองว่ากฎหมายนะคะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากนะคะ กับชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อได้เลยนะคะ หลาย ๆ คนกำลังลังเลว่าเอ๊ะเราจะเรียนที่ไหนดีนะคะ ที่ได้ทั้งความรู้ได้สัมพันธภาพนะคะ ระหว่างเพื่อนในรุ่น แล้วก็ระหว่างนักศึกษากับท่านอาจารย์ อีกทางวิทยากรอีกมากมายนะคะ ที่มากความสามารถระดับผู้พิพากษาที่จะเข้ามาให้ความรู้กับเรานะคะ บอกได้เลยค่ะที่โรงเรียนกฎหมายและการเมืองที่นี่นะคะ ตอบโจทย์ทุกคำถามแน่นอนค่ะ อีกอย่างนะคะในส่วนของการเรียนการสอนค่ะ เรายังมีทั้งออนไลน์นะคะ และออนไซต์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าไม่กระทบกับการเดินทาง แล้วก็ไม่กระทบกับในเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆด้วยนะคะสำหรับนักศึกษาท่านใดหรือว่าพี่ๆท่านใดที่กำลังทำงานอยู่ หรือว่ากำลังเรียนในหลักสูตรอื่นๆอยู่ สามารถที่จะเข้ามาเรียนนิติศาสตร์ บัณฑิตที่มหาวิทยาลัยสวนดุสิตได้อีกหนึ่งหลักสูตรค่ะ สวัสดีค่ะ